ขายแล้วบ่ป้าตุ๋ย
ขายแล้วเอาค่ะ
ตัวนี้บ่
ตัวนี้ที่ตัวน้องมัน
หลายปานใดนี่
เจ็ดหมื่นเจ็ดเก้าร้อย
นี่นะเจ็ดหมื่นเจ็ด อ๋อ มันได้จักปีละตัวนี้
มื้อนี้ครบวันเกิด สิบได้ปีเต็ม มันเกิดที่สามตุลา
เจ็ดหมื่น ก็บ่ใหญ่ปานใดเด้เนาะ
แต่ว่ามันใหญ่เพิ่นว่าเขาก็ได้ครบปีมื้อนี้
<laughs>
ค่ะก็อันนี้สิบสามตุลา
นี่ตัวนั้นตัวแม่บ่นั่น
ฮะ ตัวแม่เบิดสุโต
แสดงว่าเพิ่นได้สองปีเดือนหนึ่ง
เพิ่นนั่นละเพิ่นเกิดเพิ่นเกิดสองกันยา
มันตุลา
พ่อใหญ่ขนาดน้ำมาให้เพิ่นเบิ่งแท้
เจ็ดหมื่นกว่าบาท
ตัวตัวนั้นเพิ่นว่าเพิ่นเอาไว้แค่
เขาเลี้ยงอยู่อัน อยู่บ้านนั่น
คันเป็นเท่าไหร่เขาก็
อยู่ข้างน้องจำนัด เลี้ยงเดือนหนึ่งน้อยยังได้เยอะนี่
แต่ว่าเธอสิมีแววนะมันเป็นทางรถ
ยังอยู่สองตัวบ่บัดนี้ เจ็ดหมื่นห้าบ่
เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันปะ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย เพิ่นซื้อเอาเลขสวยเลขเก้า
ก็คันนี่ตัวเคยมาเอาตัวนั้นไปบ่แม่นบ่
นี่แล้วเจ้าของบักโซ่
บักหยังก็บักชื่อโซกอันนี้น้องมันบ่นี่
นี่น้องสาวตัวหล่าโอ้แต่
น้องสาว
โอ้ย
ไปแล้ว เหลือแต่เอื้อยกับแม่เพิ่นนี่บ่
เหลือแต่เอื้อยกับแม่
แม่มันเขาว่าหลายปานนี้
แม่น่ะบ่ได้ขายเอื้อย
เขาบ่ว่าบ่
มันบาบ่ได้ที่สิเอา
แม่นี่ตัวนั้นเด้
เอาไว้คือกัน
เขาเอาโดดเนี่ย
ตัวเดียว
เออ
ตัวใดแม่มันน่ะบ่
บ่ได้
ตัวอีเอื้อยมันน่ะ
มันสิราคาดีกว่าแม่อีไหนมัน
นั่นน่ะขามันใหญ่ท้องมันใหญ่
งามเนาะกล้วยมันมันได้แนวมัน
ใกล้ๆเพิ่นตัวเลิกๆตัว
<laughs>
มันสิคล้ายๆควายเอาเงาะตัวนั้นนะตัวเพิ่นขายแพงๆ
งามอยู่
ไปนะเนาะ
ว่าเขาเมื่อบ่นี่
ขายมันอยู่บ่มาขายที่ไหน
อืม งามนี่ดอกมีแต่ตัวงามๆ ขายน้องสาวหลามันพี่น้องเจ็ดหมื่นเจ็ด
ขายอยู่บ่ตัวนี้
ทายอยู่ นี่ทายอยู่ทายเราไปโลดไป อืม
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยมันมันควายงามมันมันมันควาย
อืมกล้วยมาน้ำสายเข้าเจ้าเนาะ
สายประกวด
อืม
แต่ควายเนื้ออันก็บ่ได้นะเขาก็สิซื้อ
กล้วยงาม
หมื่นหนึ่ง
ที่บ่
ถ้าถามมันควายมันใหญ่งอมันก็บ่ว่าจักเทื่อ
<laughs> พุ่นเด้ตัวใหญ่งอเรามาแล้วพุ่น
แล้วเขาสิเบิ่งก็บอก
กล้วยงามใหญ่งอเราเห็นคักเลยนั่นเรา
ไปว่าราคาสองแสนดอกของเรา
<laughs> ไปครับพี่น้อง บ้านลุงสาร